เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชฤทัยในวิชาดนตรีไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หลวงประดิษฐ์ไพเราะและหลวงไพเราะเสียงซอเข้าถวายการฝึกสอนทำให้ทรงมีพระปรีชาสามารถในการบรรเลงเครื่องดนตรีไทยนอกจากนี้ได้พระราชนิพนธ์ทำนองเพลงไทยไว้ถึง3เพลงคือเพลงราตรีประดับดาวเถาเพลงเขมรละอองเถาและเพลงโหมโรงคลื่นกระทบฝั่งและในปี 2470 พระองค์ได้ทรงตั้งวงดนตรีไทยส่วนพระองค์ขึ้นซึ่งประกอบไปด้วยเจ้านายชั้นผู้ใหญ่และข้าราชบริพารที่ใกล้ชิดจะเห็นได้ว่าท่ามกลางการหลั่งไหลของวัฒนธรรมตะวันตกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นกษัตริย์ที่มีหัวใจอนุรักษ์ดนตรีไทยซึ่งถือเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประสบกนิกรและนี่คือกว่าจะเป็นไทย